ปลาตีนไก่เต็มถาดครับพี่น้อง กับเส้นมาม่าผักเต็มจานครับ หมกไข่ปลาครับพี่น้องจะกินพร้อมกันเด้อครับอันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ับพี่น้องทุกคนครับกล้องเขากล้องของใหญ่ครับ
สวัสดีพี่น้อง
จ้า
กินกับหมกไข่ปลาได้ครับ
จ้า
ตำซุปเปอร์ตีน
เออซุปเปอร์แล้วบ่
เอา ตำมาม่าพี่น้อง
ตำปลาตำซุปเปอร์ตีนไก่ดีแม่อีหยังแดงๆเนี่ย
มาจ้า จ้า ปูอัดจ้า
ปลาปูอัด
ปูอัด
ฝีมือน้องกิ๊บเหมือนเดิมแซ่บคือ
ปื๊ด
มีซุปเปอร์มีปูอัดพี่น้อง
เก่า จ้า
บ่มีบักพริกมาให้คุณพ่อติมื้อนี้
มาม่า
อยู่ข้างล่างเนี่ย
<laughs>
ใส่ได้ซุปเปอร์ที่กินซุปเปอร์อะไร
อะไรซุปเปอร์ซุปเปอร์
จ้า
บ่
นี่ละ
เอา โอ้กับข้าวจานเก่าเฮาก็เหลือตัวนั้นบ่พอหิวข้าว เอาครับ
นะพี่น้อง ตีนไข่
ค่ะ
ตีนง่ายให้
กินนำกันเด้อครับ
หลุดมือ
พ่อเขาบ่
ยัง
ยัง
แม่บ่ยังบ่
พ่อกินตำมาม่ากัน
โอ้สำนักก็คือสิบ่ได้กินต่อดอกผมว่า
พ่อไม่ได้กินต่อเถอะ
ไข่ปลาครับพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
จ้า
แซ่บพวกเรา
บ่ได้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งตอนน้องกิ๊บตำเนาะ
พี่น้องน้ำ
ฟ้าวว่าซั่น
น้ำมันจุ กินนึงกันเด้อพี่น้องเด้
เป็นไงรสชาติ
อ
แซ่บคือเก่า
ครับพี่น้องครับ
กินมันใหญ่แวง
จ้า
จับอะไร
มื้อนั้นไอ้เวียงว่าเสียนกับป้าข้อกับพ่อกับน้องกี้ว่าสิเป็น ระยองไปเล่นน้ำมัน บ่เพชรสาวม้วนพี่น้อง พ่อกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
พาไปเที่ยวระยอง
มันก็มีเปื่อยอยู่เนาะ
จ้า
นี่พี่น้อง น้ำเนี่ย เอาพ่อ ซุปเปอร์เนี่ยพ่อ คุณ แต่เพิ่นมาเห็นน้ำเนี่ยบ่พ่อ
จ้า
จัดครับพี่น้องกับแก้วไปเลยครับ
เออก็แม่เดียว
ว่าหิวข้าวไหมครับ
หิวเขาไม่กินเขา
พ่อเห็นซุปเปอร์เด้อ พักเครื่องสวนมื้อไหนพี่น้อง บ่เบิดสวนมาได้หรอกมื้อนี้พักเครื่องสวน เป็นไงน้องเกียว
แซ่บคือเก่า
อะไรตา
ผมไม่หรอก
เออ อะไรจ้ะ บ้าเหรอ
เป็นไงวันนี้
โอ้แซ่บครับพี่น้องกับแก้วปลาแดกครับ
อะไรก็บ่แซ่บก็เจ้าไปแดกดีกว่าพ่อ
ออกไปทั้งจำยังของยังบ่ยังจำซุปเปอร์บ่
ตำ
ลำดับ
ตำเพิ่น ตำเพิ่นหมดตำเพิ่นใส่โคกขยำเพิ่นใส่กะมัง
จ้ะ มาม่าคือแทนเส้นมะละกอเลยพ่อ เดี๋ยวนี้ตำได้หลายแบบ
อาหารฝรั่งพี่น้องเลย นี่ ของเด็กน้อยกินแบบนี้
แย่งเด็กน้อยสิตา
อ๋อ
แล้วครอบครัวบ่มีเด็กน้อยเฮาแย่งเด็กน้อย บ่ได้แย่งหรอกครอบครัวบ่มีเด็กน้อย
กินแหน่อหย่างแดงๆหา
ปูอัด ผักแดด
อืม
ผักแอมแดด
อืม อืม ออกกันเนี่ยครับ
แล้วแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอาก่อนหือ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 อยู่
อืม อันนี้ก็แบบ
เออเพิ่นแซ่บหรือเพิ่นบ่แซ่บ ไปหนองม่วนสิเออ
เอาเด้อพี่น้องกิน
ถ้าจะกินเด็
ยำซุปเปอร์เอ้ยนี่ก่อนตำ
ตำซุปเปอร์
แล้ว
มันจะซุปเปอร์ดู
มื้อนี้ก็สิอิ่มแค้นเขาอยู่แล้วนี่
พี่น้องยังไง
กินเขาบ่ได้อีกแล้ว
เต้ดิ
พอถึงนะ
เอ๊ะ มูนาตะ
ตักบ่ได้มันบ่
เออ บ่
จ้ะ
หมุนติ้วๆเลย
ต้องหมุนเอาหรือบ่
หมุนติ้วๆ
โอ้แม่นอีหลีล่ะ
เฮ้ย
หมุนได้คำใหญ่เลย พี่น้อง ถ้าขนาดซอมเนี่ยหมุนหมุนหมุนนี่ได้คำใหญ่เลย
<laughs> หมุนเอาได้หลายเงา
แต่กินน้ำหมดคำก็ต้องแบ่ง แบ่งครับพี่น้องแบ่ง แบ่งกันเอาทีละคำ
ว่าสิส่วนน้ำเถอะ
ครับอร่อยสดเลยครับอืม ปูอัด
มื้ออื่น เลิกงาน4 โมง เออสิไปหาบ่าวเพชร แล้วมันขึ้นแรงของน่ะบ่มีหม่องแวะทางเด้อ สดคัก
ได้
มันเต็มจานอยู่ตา
ครับปลอดสาร พี่น้อง
ปลอดสาร
ค่ะ
ปลูกไรดินพี่น้องเอ้ยเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดจังไดวิธีเฮ็ดผู้รู้จักคือกัน
อาเดิน
งามครับ
อยากเฮ็ดอยู่ ไปอยู่บ้านก่อน ไปหาเรียนรู้อยู่
เขาเจ้าเฮ็ดจนได้ขายพุ่นพี่น้อง
เพราะว่าซุมื้อนี้ สารเคมีมันหลายเนาะตาเนาะ
อืม
เราต้องกินผักแบบนี้ มันดีต่อสุขภาพเรา เพราะเราก็อายุหลายแล้ว ก็ต้อง
จิ้มมัน
ดูแลเจ้าของ
เปิดตีนไก่กันนะครับ พี่น้อง
<laughs> ซุปเปอร์บ่ซุปเปอร์ทั้งซุปเปอร์ดินแกสุดยอดเลยแม่นบ่
อันนี้ก็ได้ครับเนาะ
ขอหิวขอแฮง
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มาด้วยครับ FC ทุกคนครับ เปิดช่องบ้าคอเมืองเลยครับ บ้าคอแซ่บคือเก่า
ครอบครัวเบาคอ
ติดตามนะครับ
ค่ะ อ่านพ่อ
แหมนะครับบัดนี้พี่น้อง
แห่นเลยบ่ แม่บ่แห่นนะแม่โหดเลย
อืม เฮ็ดคือเหรอ
นี่คือนะ โอ้ยตาบ่ขึ้นเลยตา
อืม
ยิ้มน้ำติวจ้ะนะ ยิ้มน้ำมนต์จ้ะนะ
อืม
โอ้
เริ่มเห็นละ
แบบนี้ต้องตะเกียบ
โอ้ย
เอาตะเกียบไว้แม่
บ่ แม่ยิ้มน้ำมนต์พอแล้ว อืม อยู่ดีกว่า อืม
อยากครับ เท้าไก่อร่อยมากครับ
โอ้ย
เรื่องสุภาพเลยเนี่ย
ซุปเปอร์แล้วก็ยังแล้วมีการเท้าไก่เนี่ย เท้าไก่อร่อยครับแม่ กดเถอะบ้า พี่น้องว่าสุดยอดเลยมัน เอิ้นยังนี่เอิ้นห่อตำหงห่อตำ
ตำทุกมือพี่น้องตำระเบิดระเบิดครับ ค่ะทุกจอ ครั้งอย่างเดียวทำไม่ได้แล้วแซ่บ
แต่ละไปแต่ละตนพวกครอบครัวเขาเนาะ ตึกตำอยู่เสมอ
<laughs>
มูนะจ๊ะ
ฟองมากครับพี่น้องตำ
เพราะว่าแต่คนบ้านเขาได้เบากว่าฝรั่งกินเป็นได้ตำ
ครับ
แม่ไปเฮ็ดงานจังซี่เนาะ ฝรั่งนั่นกินข้าวกับแจ่วปลาแดกนำแม่แม่ เพิ่นจำบ่เป็นเด้ เพิ่นมุนเนาะเพิ่นเอาคำข้าวมุนคุลุยคุลุยเอากินบัดน่ะ เผ็ดอ้าปากหูหลูว่ะ ยังว่าแซ่บๆยังว่าอีกอยู่เด้อ หมุนเนาะหมุนเนาะ
ได้ใบหอมเปรย์เข้าไปกับแซ่บเลยเนาะ
มันเข้ากันตัวลูก
มันหอมครับ
เข้ากันนะ ก้อยนั่นให้เบ้าพ่อกินทั้งหมดเนาะ ก้อยบักฮอยจูบ
น้อย จะเบิดเมียมันเหรอครับ
ก้อยทั้งไงเด้
เกือบง่ายเนาะ
ปัดก้นเอาแล้วก็ต้มต้มแกน
เคี้ยวๆกินได้อยู่เลย
ก้นแล้วแกนไปละไงมันดอกก้อยทั้งหน่วยเลยลูกล่างดีๆแล้วก้อยแซ่บ
อืม
ลองสิพาลองเฮ็ดให้ลอง
ยังไม่ได้ฟังไม่ก่อน
ก้อยบักหอยจูบ ก้อยบักหอยขมก้อยทั้งหน่วย
ข้าวโพดตำกับก้อยครับ กับซุป ซุปนี้แม่กับทานได้ครับซุปแต่ซุปอย่างครับ
ไม่เผ็ด ไม่เป็นไร
ซุปหนังเนี่ย ซุปเห็ดกระย่าง ซุปหน่อไม้หน่อไม้ส้มบ่
สุบือ
มะเขือ
สุบืออ่อนสุบือเขีย ว่าอีซูเปอร์ล่ะ
ก็เหรอ ได้
อ้าว
คู่หนึ่งพอดี
ห้องไหนนะ
อืมต้นอะไรวะ อืม
อ่ะกินแล้วผิวสวยเด้
เอาตั้งหน่อยครับ
ไม่ผิวสวยเด้ โอ้พ่ออยากผิวสวยเหรอ
นี่แฮะ
เอา
ง่าย
ยายบ่อยากผิวสวย
ลองมึง
ผิวสวยก็ได้เหรอ จุบแกงเหรอ จุบแกงถือห่อ
พี่น้อง
ถือห่อเกลือได้แล้ว
เหลืองเหลือง
อื
จุบแกงห่อเกลือได้แล้วย่างกับตัวมันเกลือเทศตา
ม
กินเลย
ทั้งครบกูเนาะ กินไม่ได้ขังนึงครับพี่น้อง
วิตามินซีเด้บางคนกินแล้ว เลือดบ่ไหลออกน้ำไหลฟันเนี่ย
ไหนน้องมันก็
ดูละ ลองมึง
มันเปรี้ยวนะปัง
เรากินบางอย่างเหรอ
เอาน้ำแบบ
เหมือนร่องพักเช่น
อืม
นี่กินของหวานเลย
ไม่เหมือนตา พี่น้อง
พี่น้องตบท้ายด้วยของหวาน แตงโม
ตัวแมงพี่น้องตัวแมง
กับยังอะองุ่นเม็ดอะไรเม็ด
เขาบอกว่าหมกขมองอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าหมกขมอง
โอ้ว่างเสียวะ
ตัวเอาแล้วมั้ย
ไม่มีอะไรเป็นช่วง
อยู่เฉยๆนะเก๊ พูด ใช่
ไม่ขออะไรช่วงหน่อยไม่แล้ว
อะไรครับ
ครับ
โอ้ตบท้ายด้วยความมาเลยดีครับบัดนี้
อืม
จ้ะ
นี่ลาเพราะอัน
อิ่มเลยเนี่ยอิ่มผักเลยเนี่ยพี่น้องอิ่มผักแล้ว
พี่น้องสุคนเด้อบัดนี้ครับเด้อ เอาจะคำครับ
อันเจอกันอยู่ที่ระยองเลยจ้า
จ้า
คลิปนี้ก็ฝากกดแก้กดไลค์ให้บ่าวขอแซ่บคือเก่าเลยจ้าพี่น้องจ้า
อันนั้นก็ อัน
แซ่บคือเก่า
อันนั้นแซ่บคือเก่าครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้
บ๊ายบา
ครับ
า
ยจ้า